โอม เอหิ พญานาคะสุปันนานัง สิทธิชนาจิตตัง อุมะอะ มะอะอุ โอมเอหิ พญานาคะสุปันนานัง สิทธิชนาจิตตัง อุมะอะ พุทธมะอะอุ คาถาเรียกโชคลาภจากปู่พญานาค นี่เป็นสิ่งที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ท่านที่ศรัทธาพญานาคซึ่งตามตำนานพุทธประวัติ อยากจะบวชเป็นพระแต่ไม่สามารถบวชได้ก็เลยขออยู่เป็นพุทธบริษัท เมื่อเมื่ออดีตพุทธกาล ถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปแนวความเชื่อของคนในประเทศไทย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มูเตลู โอมเอหิ พญานาคะ สุปันนานัง สิทธิชยาสิทธัง อุมะอะพุทธมะอะอุ พญานาค โอ้โห โอ้โห มองกล้องเป้งเลยนะจ๊ะ เอาละจ้า ใครเห็นเลขเด็ดอะไรก็ ขอให้มันมันมีโชคมีลาภเด้อ สุภูสุคน ไปแล้ว bye bye see you again.